นี่เด้อสิพามาเบิ่งทุเรียนสวนของพ่อตาบุญเนาะ นี่แหละดอกบาน 90% แล้วเด้อนี่ นี่คือเขาเอิ้นว่า อันภาษาทุเรียนเพิ่นว่าเนาะนี่คือหางแหย่เนาะนี่เลย นี่ดอกบาน 90% คันแม่นนับมือก็คือนับตั้งแต่มื้อนี้เนาะ 120 วันเขาก็สิสุกพอดี
บ่จ้า
แม่นนี่ล่ะคือ ดอกติดแล้ว นี่หมากน้อยก็ติดบางคันน้อยได้ติดเฮาสิเลือกไว้ ปุ่มละหน่วยแซงละหน่วยก็ได้ หรือว่าจะได้สองหน่วยก็เอาไว้ได้ นี่ละก็ประมาณนี้เนาะดอกทุเรียน ดอกทุเรียนบานแล้ว พร้อมติดลูก นี่เด้อบานถ้าเบิ่งต้นนี่บ่ทันได้บานเด้อ นี่ต้นนี่ต้นบักใหญ่เลยบ่ทันได้บาน ปีที่แล้วนี่ติดลูกหลายต้นนี่20กว่าลูก หน่วยใหญ่เลยหน่วยละ5 6 7 โล